สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อูมีเรื่องดีๆจะมาพูดแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้อูจะมาพูดถึงพระขุนแผนกุมารสมบัติที่อูมีนะคะ ซึ่งเป็นพระขุนแผนกุมารสมบัติของหลวงพ่อพูนสุดยอดพุทธศิลป์อันประณีตเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณ พระขุนแผนกุมารทองสมบัติที่จัดสร้างโดยพระมงคลสิทธิการหรือหลวงพ่อพูนอดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เมื่อปีพ.ศ. 2548 ภายใต้การดำเนินการของพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมรูปปัจจุบัน ซึ่งเป็นทายาทศิษย์เอกของหลวงพ่อพูนได้สร้างปรากฏการณ์คนแห่เช่าจนหมดวัดภายในระยะเวลาอันรวดเร็วมาก่อนแล้ว ตามประวัติพระขุนแผนกุมารทองสมบัติตำรับหลวงพ่อพูน ถือเป็นสุดยอดพุทธศิลป์พุทธคุณ ประณีตด้วยฝีมือการออกแบบประติมากรรมที่เป็นต้นแบบโด่งดังไปทั่วประเทศ กล่าวสำหรับพระพิมพ์ขุนแผนตำรับดั้งเดิมหลวงพ่อพูน ถือกำเนิดเมื่อพ.ศ. 2500 โดยทำจากเนื้อดินนำมาปั้นแล้วกดพิมพ์เอง ครานั้นทำขึ้นที่วัดเพื่อมอบให้แก่ศิษยานุศิษย์ที่เคารพศรัทธา หลวงพ่อพูนได้นำมวลสารผงวิเศษต่างๆที่เก็บรวบรวมไว้จำนวนมากนำมาผสมเพื่อกดขึ้นเป็นพิมพ์พระขุนแผน ครานั้นได้ทำร่วมกับพระอาจารย์คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พระเกจิอาจารย์เรืองเวทในยุคนั้นท่านได้ร่วมกันปลุกเสกเพื่อความเป็นสิริมงคลระดมความเข้มขลังสู่พระพิมพ์ขุนแผน พระขุนแผนกุมารทองสมบัติประกอบด้วยเนื้อทองคำเนื้อสองกษัตริย์ เนื้อเงินสามกษัตริย์ซุ้มเงินเนื้อโลหะพ่นทรายสามกษัตริย์ขัดเงาเนื้อผงงาคชสารเนื้อผงตะเคียนและเนื้อทองไมคอน จัดสร้างขึ้นเพื่อนำปัจจัยทั้งสมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนวัดไผ่ล้อมพูนประชาอุปถัมภ์อันเป็นภาระที่หลวงพี่น้ำฝนต้องสานต่อให้แล้วเสร็จต่อไปนับเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องดำเนินการเพราะโรงเรียนวัดไผ่ล้อมมีนักเรียนกว่า 2,000 คน ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของหลวงพ่อพูนมาโดยตลอด หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจึงได้จัดสร้างพระขุนแผนกุมารทองสมบัติเมตตามหานิยมซื้อง่ายขายดีมีกำไรเงินทองไหลมาณชาริติโดยจัดสร้างขึ้นในวาระสำคัญพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์พ.ศ.
2548 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม เพื่อมอบแก่ศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมบริจาคทรัพย์ในการสร้างฌาปนสถานปลอดมลพิษและศาลาบำเพ็ญกุศล ซึ่งต่อมาเป็นที่นิยมของประชาชนเป็นอย่างมาก จนมีการทำปลอมเลียนแบบกันมากมายเลยนะคะ อย่างไรก็ตามตั้งแต่หลวงพ่อพูลมรณภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2548 สิริรวมอายุ 93 ปีก็ได้มีประชาชนนับหมื่นแห่เช่าวัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงพ่อพูลรวมทั้งรุ่นนี้ด้วยค่ะ คือรุ่นพระขุนแผนกุมารทองสมบัติก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน นอกจากนี้แล้วจากกระแสความนิยมของวัตถุมงคลของวัดไผ่ล้อม ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดทุกๆรุ่น จึงมีของปลอมระบาดไปทั่วเหมือนกันนะคะ สำหรับพระขุนแผนกุมารทองสมบัติรุ่นนี้ ที่หลวงพี่น้ำฝนได้ทำขึ้น ก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ แล้วอูก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่อูมีเพื่อนหรือผู้มีพระคุณของอูที่เป็นศิษยานุศิษย์ใกล้ชิดหลวงพี่น้ำฝนแล้วก็ได้บริจาคเงินแล้วก็ได้มา2องค์นะคะ แล้วองค์หนึ่งท่านก็ได้แบ่งปันมาให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของอูค่ะ นับตั้งแต่อูได้ บูชา พระขุนแผนกุมารทองสมบัติรุ่นนี้มาอูต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นรุ่นที่เงินไหลกองทองไหลมาจริงๆค่ะ สมกับรุ่น ซื้อง่ายขายดีมีกำไรเงินทองไหลมาณชาริติเลยค่ะสำหรับรุ่นที่อูได้มาครอบครองนี้เป็นรุ่นสามกษัตริย์นะคะทุกคนแล้วผู้มีพระคุณยังเอาไปเลี่ยมทองให้ด้วยจ้า ก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้มีพระคุณที่ได้มอบสิ่งมงคลนี้ให้กับอูแล้วก็ เมื่ออูได้รับสิ่งดีๆก็ตามจิตตั้งต้นที่ได้ให้ไว้กับครูบาอาจารย์นะคะอูก็จะนำสิ่งดีๆมาบอกต่อค่ะ